จะซื้อรถทั้งทีเราก็ต้องเลือกรถดีๆ ปีใหม่ๆ อย่างเช่น Toyota Innova 2.8G ปี 2019 คันนี้สิคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลูกค้ากำเงินมาเพียง 199 บาทแค่นั้นเองจะได้รถคันนี้ไปใช้งานอย่างต่อเนื่องได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะขับไปทำงาน พาครอบครัวไปเที่ยว ใกล้ปีใหม่แล้วครอบครัวนะคะพาเพลินเลยพารถคันนี้ไปหาปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัดได้เลย เดี๋ยวพี่อุ้มจะพาไปดูรอบคันกัน ว่ารถคันนี้จะสวยงามแค่ไหน ตอบโจทย์กับรถครอบครัวยังไง ไปดูกันเลยค่ะสำหรับ Toyota Innova คันนี้เป็นปี 2019 แล้วก็เป็นรุ่นคริสตานะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียม แล้วก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงกันชนนะคะ กันชนเราจะมีไฟตัดหมอกละ รุ่นนี้เราจะมีไฟตัดหมอกอยู่สองข้างนะคะ สวยงามเลยทีเดียว เพราะว่ารูปลักษณ์ของเขาปรับโฉมมาเรียบร้อยจากรุ่นเดิมนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ การส่องสว่างเนี่ยสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าเป็นหลอดไฟฮาโลเจนค่ะ ตรงช่วงล่างนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ส่วนคันนี้เราจะมีสเกิร์ตรอบคันค่ะ เป็นชุดแต่ง 5 ชิ้นเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ คันนี้เราจะได้เป็นยางดันลอปปี 2021 สำหรับล้อแม็กก็จะได้เป็นขอบ 16 ถามว่ายางยังเกาะติดถนนดีอยู่ไหมดีอยู่ค่ะ เพราะว่าล่องลึกมากนะคะ ยางปี 2021 ยังสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้าง คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นหลอดไฟ LED อยู่ด้านข้างเลย แผงประตูด้านข้างจะเป็นโทนสีดำแล้วก็จะมีที่ปรับกระจกมองข้างอยู่ด้านข้างนะคะสำหรับกระจกด้านข้างของฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นออโต้ค่ะ รถคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พวงมาลัยบ่งบอกถึงการขับขี่แล้วก็การใช้งานของรถคันนี้อย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยจะหุ้มหนังอย่างดี แล้วก็จะไม่มีรอยริ้วรอยที่ การผ่านการใช้งานเยอะๆ หรือว่าสึกหรอสำหรับเครื่องเสียงที่อยู่ด้านหน้าเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบ 7 นิ้วค่ะ ระบบแอร์ของรุ่นนี้เราจะได้เป็นระบบ automatic เรียบร้อยแล้วค่ะ คอนโซลเกียร์หัวเกียร์นะคะ หุ้มด้วยหนังอย่างดีเลยอยู่ตรงช่องกลางสำหรับภายในของรถคันนี้เบาะเริ่มต้นที่เบาะกันก่อนเบาะเราจะได้เป็นเบาะผ้า แต่เบาะผ้าของเขาจะมาจากโรงงานและจะมีลวดลายสำหรับเฉพาะของ Toyota Innova รุ่น G เท่านั้นเลยนะคะ ภายในเบาะโรงงานสภาพอย่างดีเลย แน่นปึ๊กนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะสุด VIP มาก ๆ เลย เพราะว่าเราเห็นกันอยู่แล้วว่าภายในของรถคันนี้ VIP ยังไง ขนาดบนเพดานดูสิคะ VIP แค่ไหนนะคะ มีหลอดไฟ LED อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ฝังอยู่ในเพดานด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแอร์ก็จะเป็นแอร์ที่ฝังอยู่บนเพดาน ไม่ว่าจะเป็นแถว 2 แถว 3 มีแอร์ครบทุกแถวเลย ความเย็นเนี่ยบอกว่าเย็นฉ่ำเย็นสบายมากๆเลย จะเดินทางใกล้ๆความเย็นสบายไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเบาะแถวที่ 3 นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งาน เราสามารถพับเบาะแล้วก็แขวนขึ้นมาได้ การที่จะพับเบาะแล้วก็แขวนขึ้นมาไม่ยุ่งยากเลยแม้แต่เด็กน้อยก็ทำได้ดูสิคะ ใช้แค่มือเดียวนี่แหละยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็แขวนขึ้นไปเลยแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีระบบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเราแขวนเป็นแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหลุดไหมนะคะ เพราะว่าตัวล็อกตรงนี้นี่เราก็ดึงให้แน่นแบบนี้ได้เลยค่ะ แถมยังเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราเดินทางไกลมีคนไปด้วยแค่ 4 ท่าน เราก็นั่งอยู่ด้านหน้าแถว 1 แถว 2 นะคะ ส่วนแถว 3 เราเอาไว้เก็บสัมภาระ เรายกขึ้นมาแบบนี้เก็บสัมภาระให้หมดเลยเนาะนี่เลยนะคะ แบบนี้เลย ราบกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางเราต้องขนสัมภาระไปเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะโอ้โหบางท่านบอกว่าต้องขนเสื้อผ้าไปเยอะๆเพื่อเตรียมไปถ่ายรูปแน่นอนสำหรับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าบอกว่าซื้อรถมันจะเดิมหรือเปล่าแน่นอนค่ะ การที่เราจะดูรถเดิมไม่เดิมดูจากหัวน็อตได้เลยนะคะ อันนี้คือน็อตฝาท้าย เดิมไม่มีการขยับเลยดำเหมือนกับตัวรถนี่ และยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันว่าเดิมไม่เดิมตามไปเลยโอ้ยืนอยู่หน้ารถจะบอกเลยว่า ถ้าคนไหนบอกว่าไม่เดิมเถียงตายเลยนะคะ อันนี้อย่างเดิมมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันมาซูมดูใกล้ๆกันเลยว่า ห้องเครื่องเดิมแค่ไหนนะคะ เราเริ่มต้นดูที่คานก่อนนะคะ ถ้าคานนี้ฝั่งซ้ายเดิมแค่ไหนเราก็ไล่กันมาเลย เพราะว่าคานเดิมจะเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าเนี่ยจับดูแล้วโอ้โหสากแสดงว่าพ่นสีมาแล้วไม่เนียนไม่สวยนะคะ แต่ตรงนี้คานเดิมแค่ไหน เราจะดูจากขอบยางที่ติดอยู่บนคานนะคะ เพราะว่ายางตรงนี้ก็จะอยู่ด้านบนที่ปิดลงมา แล้วก็ตัวเลขคานนี่เขาก็จะตอกตัวเลขไว้อย่างนี้เนาะ37956 อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของคานนะคะ นี่ไล่ขึ้นมา คานฝั่งนี้พอมาฝั่งขวาเดิมไหมเดิมแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะมีรอยเม็ดอาร์คจุดต่างๆ ที่ว่าบ่งบอกถึงคานเดิม และที่สำคัญนะคะ ตัวน็อตเห็นไหมคะน็อตตรงนี้ไม่มีการขยับเลยน็อตฝาหน้าน็อตฝาหน้านี่ก็บ่งบอกถึงความเดิมเช่นเดียวกัน นี่ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ ฝาหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราดูฉนวนดีกว่า ฉนวนกันความร้อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ฉนวนกันความร้อนตรงนี้แบบว่า คือบ่งบอกถึงความใหม่แล้วก็ความที่ว่าไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีการไปลุยดินแดง เพราะว่ารถคันนี้ใช้ในเมืองอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าตรงนี้ฝุ่นเกาะเยอะๆเนี่ยเราจะฉีดน้ำให้แบบฉีดบ่อยๆ มันก็ลุย แต่ตรงนี้บ่งบอกถึงการทำความสะอาดเนี่ย ดีเยี่ยมเลยเพราะว่ารถไม่มีฝุ่นใช่ไหมคะทำความสะอาดก็ง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Toyota Innova 2.8G ปี 2019 เป็นยังไงล่ะคะ บอกแล้วปีใหม่ๆ เราต้องมีสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาชีวิตของเราใช่ไหมคะ อย่างเช่นรถคันนี้ปี 2019 ถือว่ายังเป็นปีใหม่อยู่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ให้กับเราสำหรับลูกค้าที่มีความกังวลว่าอยากจะใช้พรบออกรถรุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องรอปีหน้าค่ะ เริ่มต้นเดือนนี้ได้เลยนะคะ รับรถไปเดือนนี้สามารถใช้พรบใหม่ได้เลยนะคะ ลดต้นลดดอก หรือลูกค้าปิดก่อนที่จะได้ลดดอกเบี้ย 50-60% ตามขั้นตอนของพรบที่ออกมา ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่ามีความกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะว่ารถมือสอง ที.อาร์.คาร์ของเรามีให้เลือกมากกว่า 350 คันค่ะ โอ้โห อยู่บนถนนเสรีไทย ปากซอยเสรีไทย 73 นะคะ มีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว รถเก๋งไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่นะคะ ที่ลูกค้าอยากจะผ่อนมีทุก segment เลยค่ะ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ รถมือสอง ที.อาร์.คาร์ค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ 089 44 33 774 YouTube Channel รถมือสอง ที.อาร์.คาร์ Facebook แฟนเพจนะคะ แล้วก็ Line แอดติดต่อได้ทุกช่องทาง ที.อาร์.คาร์ยินดีให้บริการค่ะ